ครับ สวัสดีเช้าวันศุกร์นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ สวัสดียามเช้าขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยนะครับ วันนี้ร้านดำพิจิตรเปิดให้บริการแล้วนะครับ ท่านใดสนใจพระเครื่องจะให้เช่าหรือจะมาเช่ามาบูชาก็เชิญได้เลยนะครับ ที่ร้านพระเครื่องดำพิจิตรนะครับ มีพระเครื่องมากมายให้ท่านได้ชมกันเลยนะครับ จะมานั่งคุยนั่งจิบกาแฟก็ได้นะครับ มีกาแฟฟรีให้ดื่มนะครับ ท่านใดผ่านไปผ่านมาเชิญนะครับ ก็ถ้ามีพระเครื่องจะให้บูชาหรือจะให้ไปเหมาที่บ้านก็ได้นะครับ ติดต่อมานะครับ ท่านใดสนใจพระเครื่องนี่นะครับ พระเครื่องมากมายเลยนะครับ เป็นพระหล่อโบราณก็มีนะครับ เป็นพระเนื้อหล่อโบราณก็มีนะครับนี่นะครับ เป็นพระรูปหล่อก็มีนะครับ ก็มีพระเครื่องมากมายเลยนะครับ ทั้งใหม่และเก่านะครับ นี่ก็จะเป็นนี่นะครับ นี่มากมายเลยนะครับ ท่านใดที่สนใจพระเครื่องเชิญนะครับ ที่ร้านดำพิจิตรนะครับ อยู่หัวมุมซอย แปด บางใหญ่ซิตี้นะครับ ตรงข้ามกับเซ็นทรัลเวสเกตนะครับ นี่นะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะทักทายพูดคุยกันได้นะครับ มีกาแฟฟรีให้ดื่มนะครับครับ ขอบคุณมากๆนะครับ